สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจวนมาเยียะมาแป๋งนะครับ เป๋นยำฮ้วนหมูเนาะ บ่าเดี่ยวนี้เซาะกิ๋นง่ายละนะครับ เพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับ มันเซาะกิ๋นยากหน่อย ฮ้วนหมูเนี่ย หรือว่าไส้อ่อนหมูเนี่ยนะครับ ปกติมันจะมีเฉพาะหมูตั๋วเมียนะครับ มันเหมือนคล้ายๆ รังไข่อะนะครับ อันนี้คือมักขนาดนะครับ แต่ก่อนเนาะ มันก็จะมีเครื่องครัวประมาณเนี้ยนะครับ บ่นักเต้าใดนะฮะ อันแรกก็คือนี่นะครับ นี่คือใบบ่าขูดกับจะไคร้ เฮามาตุ๊บตุ๊บตุ๊บนะครับ หื้อเรียบร้อยเลย ใบบ่าขูดเขาก็อาจจะฉีกไว้เป๋นใบแบบนี้เพื่อที่จะดับคาวนะครับ อันนี้เป๋นกะปินะครับ กะปิแล้วก็หอมแดงนะครับ อันนี้ซอยเรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนนี้คือพริกลาบนะครับ บ่าเดี่ยวนี้มีขายในกาดนะครับ ในกรุงเทพฯ นี่ก็มีเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปซื้อมาซองละ 10 บาท อันนี้จะเป๋นผักไผ่นะครับ ซอยเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใผมีสะระแหน่นะครับ ก็มาซอยได้ ผักไผ่หอมด่วนเนาะนะครับ อันนี้เป๋นต้นหอมผักชีนะครับ อันนี้ก็ซอยเรียบร้อยละนะครับ ซอยเตรียมไว้เรียบร้อยละ เดี๋ยวเฮาจะต้องเอาเนี่ยไปต้มก่อนนะครับ เนี่ย ขอไปเตรียมก่อนเนาะ แถมอย่างนึ่งตี้ผมจะเตรียมมาก็คืออันนี้นะครับ เป๋นซุปหมูก้อนหนึ่งก้อนนะครับ เดี๋ยวจะใส่ไปต๋อนตี้เฮาต้มน้ำเนาะ ต้มน้ำ เอาต้มอันนี้ให้หมดก่อนนะครับ นี่ก็คือเครื่องปรุงทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนผักเนี่ย ผักสดเนี่ย เฮาจะใส่ทีหลังนะครับ ตอนนี้ผมก็จะมาเปิดแก๊สละนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตั้งน้ำก่อนนะครับ ก็เปิดแก๊สเอาไฟกลางๆ ค่อนอ่อนก็ได้นะครับ ใส่น้ำไปหน่อยนึ่งนะฮะ อันนี้คือเฮาจะต้มนะครับ ต้มฮ้วนหมูหื้อมันสุกก่อนนะครับ แล้วเฮาค่อยเอาไปซอย เอาไปทำอย่างอื่นเนาะ อันดับแรกตี้เฮาจะใส่เข้าไปมันก็คือจะไคร้นะครับ จะไคร้กับใบบ่าขูดตี้ฉีกไว้นะครับ อันนี้จะช่วยดับคาวนะครับ แล้วก็ผมก็ว่าจะใส่ซุปหมูก้อนลงไปเลยนะครับ เพราะน้ำเนี่ยเฮาก็ต้องใจ๊อยู่เหมือนกั๋นนะครับ ต่อไปก็จะเป๋นอันนี้นะครับ กะปินะครับ กะปินี่จะใส่ไปเลยก็ได้นะครับ นี่ หรือว่าใผจะใส่ตอนปรุงก็ได้แล้วแต่เด้อนะครับ อันนี้แล้วแต่ถนัด แล้วเฮาก็จะเอาไส้ไปต้มนะครับ ไปฮ้วนหมูนะ เอาฮ้วนหมูไปต้มหื้อมันสุกก่อนนะครับ เพื่อดับคาวนะฮะ นี่นะครับ โอเค ปล่อยให้มันเดือด ปล่อยให้มันจัดการของมันไปนะครับ
ต๋อนนี้มันเดือดได้สักกำแล้วนะครับ บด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 แบบอี้ เดี๋ยวผมจะปิดแก๊สแล้วเด้อนะครับ ผมปิดแก๊สแล้วผมก็จะเอาต้าฮ้วนหมูออกมาใส่กะละมังไว้ก่อนนะครับ เพื่อรอมันหายเย็นสักหน่อย เพราะว่าบ่อั้นมันจะซอยบ่ได้ มันฮ้อนมือ น้ำนี่จะไปขว้างเด้อ เฮาอยากเก็บไว้ใส่อยู่นะครับ พอหลังไส้มันเย็นแล้วนะครับ ฮ้วนหมูมันเย็นแล้วเนาะ เฮาก็เอามาซอยนะครับ ซอยเป๋นตี๋นมุกพอดีคำนี่แหละนะครับ ถ้ามันใหญ่เกินไปมันจะเคี้ยวลำบากนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียวเหมือนกั๋นนะ ใผเคี้ยวบ่ดีนี่เอาเรื่องพ่องเด้อนะครับ อันนี้ก็คือซอย ซอย ซอยไปนะครับ เดี๋ยวเฮาจะเอาไปต้มแหมรอบนึ่งนะครับ ซอยหื้อหมดเลยนะครับ ซอยเสร็จแล้วก็เอาใส่กะละมังละไว้เลย มันจะได้เทง่ายๆครับ ถ้าเราเอามีดมากรอบทีหลังนี่มันจ๊าเนาะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตั้งกระทะแหมรอบหนึ่งนะครับ เอากระทะใบเดิมตะกี้ละนะฮะ ล้างเรียบร้อยละ ใช้ไฟอ่อนๆก่อน ใส่น้ำมันพืชลงไปนิดหน่อยนะครับ ประมาณสัก 2-3 จ๊อนนะครับ อันนี้ผมจะเอาพริกลาบลงไปคั่วให้มันหอมก่อนนะ เพราะว่ามันจะทำให้กลิ่นของพริกลาบเนี่ยมันหอมขึ้น ถ้าเราเอามาจ่าวน้ำมันก่อนนะครับ ใส่พริกลาบลงไป อันนี้ผมใส่ไป 10 บาทเลยเด้อ ถ้าใผบ่มักเผ็ดนะครับ ก็ลดปริมาณลงได้นะ ทุกอย่างนะ เครื่องปงเครื่องปรุงเนี่ย บางคนบอกว่า โอ้ ใส่ซุปก้อนแล้วยังใส่รสดงรสดีอย่างแหมกา อันนี้มันอยู่ที่มือเฮาเลยนะครับ <laughs> ใผมักแบบใดก็ใส่แบบอั้นเด้อ นะฮะ บ่สามารถบังคับกั๋นได้เด้อ ในเรื่องนี้นะ เฮาก็จะคั่วหื้อมันแบบแตกมัน มีกลิ่นหอมแตงดังหน่อยนะครับ หลังจากนั้นผมก็จะใส่ตั๋วนี้ลงไปเลยนะครับ น้ำตี้เฮาต้มฮ้วนหมูตอนแรกนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็ฮ้วนหมูนะครับ ตี้เฮาหั่นเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้ามันเริ่มเดือดแหมรอบ ผมก็จะใส่เครื่องปรุงลงไปนะครับ อันนี้ผงชูรสเด้อ ใส่ไป ใผบ่ใส่ก็บ่ต้องใส่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงปรุงรสนะครับ ใส่เข้าไปนะครับ ผมจะใส่เต้าอี้นะ แล้วก็จิมผ่อนะครับ ถ้ามันจ๋างก็ใส่น้ำปงน้ำป๋าอย่างได้นะครับ ผมลองจิมผ่อละ มันจัดละ ผมปิดแก๊สละนะครับ แล้วผมก็จะใส่นี่ไปเลยนะครับ หอมแดงซอยนะครับ ใส่ไปเลย แล้วก็จะมีต้นหอมผักชีนะครับ ใส่เข้าไป อันนี้คือผักไผ่นะครับ ถ้าใผมีหอมด่วนนี่ใส่หอมด่วนไปตวยเด้อ มันจะหอมมากยิ่งขึ้น คนให้มันเข้ากั๋นแหมรอบ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เนี่ย พร้อมตักใส่ถ้วยรับประทานได้ละ ทีนี้ก็จะตักใส่ถ้วยไปกิ๋นข้าวแล้วเด้อ เพราะว่าตั๋วผมนี่ยังบ่ได้กิ๋นข้าวเลยนะเนี่ย เสร็จเรียบร้อยละ เดี๋ยวผมก็จะโรยต้นหอมผักชีให้มันน่ากิ๋นหน่อยนะครับ บนแบบอี้นะฮะ อันนี้ก็คืออาหารพื้นบ้านตางเหนือเลยเนาะ ต้มยำไส้ตันนะครับ หรือว่ายำฮ้วนหมูนะฮะ นี่กิ๋นมาตั้งแต่ละอ่อนละนะฮะ รสชาติมันก็จะกรึบๆ หน่อยๆ นะครับ หรือว่าใผจะทำเป๋นกับแกล้มก็ได้นะครับ นี่นะฮะ ของหายากสมัยแต่ก่อนเลยนะครับ ใผอยากลองไปเยียะนะครับ ก็ลองดูลองเยียะเนาะ ปรับสูตรเอาเองเด้อนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ